สวัสดีค่ะ เจ เค Scotland ไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องเอ่อที่นั่งน้องหมาในรถนะคะ ที่นั่งที่เป็น seat นะคะ อันนี้เป็นของ เพิ่งจะได้มานะคะโพสเพิ่งมาส่ง เรามาดูว่าเป็นยังไงข้างในเนาะว่า อันเมื่อวานเปิดไปหนึ่งเพราะเรามีน้องหมาสองตัวนะคะ อันนี้เป็นอันที่สอง ที่ข้างในกล่องมาก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะที่ ที่ที่สั่งมาค่ะเป็นซีทประมาณนี้ ที่จะให้น้องนั่งในรถนะคะ เพราะว่าวินสตันเขาจะตัวใหญ่หน่อย ก็เลยต้องสั่งเบาะอันที่ใหญ่ มา เพราะว่าสองเมื่อวานมาหนึ่งอันวันนี้มาหนึ่ง เดี๋ยวจะตัดไปสลับ ก็เอาเวลาเอาน้องไปจะได้ไม่เดินทั่วรถนะคะ อันนี้เป็นเบาะที่นั่งในรถนะคะ ถ้า ไม่มีเบาะเขาก็จะ เขาก็จะเดินทั่ว เขาใส่สุญญากาศ นี่นะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะในเบาะ ก็จะมี ที่นั่งอย่างนี้ แล้วก็เอาอันเนี้ยไปสวมไว้ที่ซีทนะคะที่เบาะ แล้วก็จะมีตัวที่ที่ล็อก กับซีทแล้วก็มีตัวที่ที่ล็อกน้องด้วยนะคะมีตัวที่ล็อกน้องด้วยอันเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะเป็นเบาะ เบาะที่ใส่ในรถนะคะสำหรับน้องหมา เนาะก็จะเบาะก็จะใหญ่หน่อย มันสวย จะมีสองเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ นี่คือเบาะนะคะที่เราซื้อซื้อมาที่จะลองกับน้องนะคะ เบาะใสแล้วก็จะมีเอ่อที่ใส่ อันนี้ต่างหากของในเบาะก็มีนะคะที่จะล็อกเอ่อตัวน้องแต่ก็มีล็อกกับ seat belt ด้วยนะคะจะมีตัวล็อกกับ seat belt เดี๋ยวจะลองเอาน้องใส่ดูนะคะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่า เบาะ ทำงานดีไหมนะคะเดี๋ยวก็เอาน้องมาใส่ค่ะ ลองเอาน้องใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ น้องตัวไม่ใหญ่มากถาดก็โอเคนะคะสบายมันจะเป็นซอฟต์ อันนี้โชกี้ครับ อันนี้ก็เอามาใส่ให้น้องนั่ง จะได้ไม่เดินทั่วรถนะคะ ก็ แต่ก่อนนะเขาไม่มี seat ตัวนี้ก็จะเดินทั่ว อันนี้ก็จะให้เขานั่งเป็นที่ จะได้แบบเหมือน safe อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ safe ด้วยเนาะ จะได้ไม่ไม่เดิน อันนี้ของ ของน้องโชกี้ค่ะ อันนี้ ก็ใส่สอง seat นะคะ เนี่ยค่ะของอ่า เบาะที่นั่งในรถนะคะ ก็จะมีตัวล็อกตัวล็อกน้องด้วยอะไรเงี้ย ลองดูนะคะ เผื่อใครสนใจ แล้วเขาก็จะสบายนะคะ เขาก็จะแบบมีเบาะ นั่งแบบสบายไม่ต้องไม่ต้องเดินนะคะ เป็น seat น้องหมานะคะ ที่ติดกับรถแล้วก็มี seat belt ด้วย นั่ง เขาก็จะนั่งในนี้ ปกติวินก็จะไม่ชอบรถค่ะ โชก็จะโอเค แต่ว่าเขาจะได้นั่งเป็นที่เนาะ จะได้นั่งเป็นที่